พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดเขาทำเทียมที่จังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel วัดเขาทำเทียมตั้งอยู่ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวัดเก่าแก่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นวัดแห่งแรกในประเทศไทย หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ประมาณ 300 ปี พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระได้ทำการสังคายนาครั้งที่ 3 โดยมีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นองค์อุปถัมภ์ณ เมืองปาตลีบุตร และได้ส่งสมณทูตพระอรหันต์ปัญจวัคคีย์ออกมาเผยแผ่พระพุทธศาสนายังเมืองสุวรรณภูมิ และได้จารึกภาษาสันสกฤตโบราณไว้ว่า ปุษยคีรี ซึ่งแปลว่าภูเขาดอกไม้ เนื่องจากบนภูเขามีดอกไม้ที่สวยงาม และคำว่าปุษยคีรีก็ได้ไปสอดคล้องกับภูเขาปุษยคีรีสังฆาราม ในเมืองสารจี รัฐโอริสา โอ้โห ช่างงดงามตระการตามากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะยังมีพระพุทธรูปแกะสลักภูผาใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีพระนามว่า สมเด็จพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง พระพุทธรูปปางโปรดพระพุทธมารดา มีขนาดใหญ่โตถึงขนาดเขาลูกหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะเมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นสัมปทานเหมืองแร่ หลังจากได้ยุติสัมปทานก็ได้พัฒนามาเป็นอุทยานพุทธมณฑลของสุพรรณบุรี และที่ตั้งของวัดเขาทำเทียมก็ยังเป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของเมืองสุพรรณบุรี ที่นี่นะคะยังมีอุโมงค์ภูเขาที่เจาะทะลุไปโผล่อีกด้านหนึ่งได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ยืนตรงนี้ร้อนเราเข้าไปที่อุโมงค์กันดีกว่าค่ะ เริ่มมีลมพัดมาทำให้รู้สึกเย็นขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ข้างในนี้นะคะ นอกจากเย็นแล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์เลยนะคะคุณผู้ชม เราเข้าไปกราบไหว้กันดีกว่าค่ะ ตรงนี้มีพระแม่ธรณีบีบผมมวยนะคะ ที่วัดเขาทำเทียม จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์ ถ้าเกิดอยากจะมาทำบุญไหว้พระก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ถือได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ แถมได้มาทำบุญไหว้พระด้วยนะคะคุณผู้ชม นอกจากมีพระพุทธรูปอู่ทององค์ใหญ่ที่อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ข้างในถ้ำนี้นะคะ ก็ยังมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ในนี้ด้วยนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม โอ้โห พระพุทธรูปแกะสลักหินในนี้นะคะ ช่างงดงามตระการตาทุกๆองค์เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ